หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
การอ่านถือเป็นพื้นฐานของการศึกษาหาความรู้และพัฒนาสติปัญญา เป็นกระบวนการที่เราใช้ในการรับรู้ เข้าใจ และตีความสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็น หนังสือ นิตยสาร การ์ตูน หรือแม้แต่ข้อความสั้นๆบนมือถือ ก็ถือว่าเป็นการอ่านเพื่อให้เราได้พัฒนาความรู้ตนเองแล้ว กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการอ่าน เพราะการอ่านไม่ใช่แค่การถอดรหัสคำ แต่คือการเปิดโลก เปิดใจ และเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับตัวเราเอง
ซึ่งโครงการนี้ก็มีเป้าหมายในการเชิญชวนให้ ประชาชนจังหวัดหนองบัวลำ
นายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ได้เล็งเห็นความสำคัญของการอ่าน จึงได้จัดโครงการ อ่านดี มีความสุข ในระยะที่สอง ซึ่งให้ความสำคัญกับผู้นำแห่งการอ่าน พร้อมสร้างนักอ่านคนพรรณแอล
ยอดดี
อาร์ Reader of Reading จึงได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูทั้งหก
โนนสวงครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อำเภอ
ตลอดจนผู้เฒ่า
พร้อมทั้งให้เกียรติบรรยายให้ความรู้
อำเภอตำบลทุกท่านครับ
เกี่ยวกับการอ่านกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ
ตำบลโนนสวงครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อ่านดีมีความสุข
เป็นหัวใจของทุกแอปพลิเคชันแม่นบ่ค่ะ
ซึ่งมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้
เป็นหยังหนูคือว่าจังซั่น เป็นหยังหนูคือว่าจังซั่น
นายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ อ่านดี มีความสุข
ไทยนิรัก
ระยะที่สองขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นอย่างยิ่ง
นายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู มอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ อ่านดี มีความสุข ในระยะที่หนึ่ง นายวรินทร์ วิรุณพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู
อ่า เรียนอยู่ชั้นไหน อนุบาล
ให้เกียรติบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ
อนุบาลสาม อ่ามีตัวอย่างเนี่ยอะไร
อ่านดีมีความสุข ในระยะที่สอง
ไก่
ในหัวข้อ
มันอยู่ใน
อ่านดีมีความสุขคืออะไร
อ่าตกงานตกกระพี ขอไก่ ขอควาย เป็นเรื่องเป็นราวได้อ่านบทร้อยแก้วร้อยกองได้ อันนั้นคืออ่านแถวเหรอ เอาใครจะอาสาเนาะ อ่า อนุบาล
โอเคครับสุดยอดครับปรบมือให้กับทั้งหกท่านครับ
มีกิจกรรมเข้าฐานบรรยายการอ่านสี่ฐาน ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง การเรียนรู้ทักษะการอ่านจับใจความ มีการให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ฝึกอ่านจับใจความจากบทความ เพื่อฝึกทักษะให้ผู้อ่านสามารถสรุปใจความสำคัญในการอ่านได้ลึกซึ้ง และช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์
คนไทยชอบมีปืนค่ะ
เหลือเวลาอีกสองนาที
ไว้ในครอบครอง
เหลือเวลาอีกสองนาที
เกิดการใช้ปืนโดยไม่ตั้งใจค่ะ
บ้านนะคะก็จะได้อยู่ที่ว่าคนไทยเนี่ยมีปืนในครอบครองทั้งที่ถูกกฎหมาย
ด้วยอาวุธปืนทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาค่ะ
มีเป็นจำนวนมากในแต่ละปีเนาะ
มีเป็นจำนวนมากในแต่ละปีค่ะ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวหนูจะสรุปในส่วนของเรื่องปืนให้ฟังนิดนึงก็คือไม่ตั้งใจนะคะทำให้มีคนตายด้วยอาวุธปืนเนี่ยมีเป็นจำนวนมากในแต่ละปีประมาณนี้คร่าวๆอ่ะปรบมือให้แม่หน่อยค่ะเดี๋ยวมอบของ
ครับหนึ่งสองสาม
ฐานที่สอง การเรียนรู้ทักษะการอ่านเร็ว ทักษะการอ่านเร็วเป็นทักษะที่ช่วยให้ผู้อ่านบทความนั้นๆได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยหรือจำกัด อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความเข้าใจในเนื้อหาและพัฒนาความจำ ช่วยกระตุ้นสมองให้เกิดการเรียนรู้ได้เร็ว เตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้และการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ตัวแทนทักษะการอ่านเร็วให้ออกมาทำการแข่งขันนะคะ ก็อ่านตัวนี้ ให้เร็ว เดี๋ยวกรรมการเขาก็จะเป็นคนจัดการจับเวลานู่นนี่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเราเป็นตัวแทนการอ่านเร็วนะคะ หนีบหนีบหนีเอ้ย โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมาก เดี๋ยวทุกคนก็รอฟังสัญญาณจากกรรมการกลางแล้วก็ไปฝากที่ค่ะอ่าโอเค หนีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหนีบหายหนีบหนีบหนีเอ้ย
ฐานที่สาม การเรียนรู้ทักษะการอ่านบทร้อยกรอง โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้การออกเสียงบทร้อยกรอง เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน ซาบซึ้งในรสของคำประพันธ์ ซึ่งต้องอ่านอย่างมีจังหวะ ลีลา และท่วงทำนองตามลักษณะของคำประพันธ์แต่ละชนิด
มือหนึ่งถือไม้เท้าแหสิบไปนำนี้เข้าไปในเมืองแล้วเรียกไปพ้อกับชีอ้าวเรื่องสิบห้าอ่านเดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังซะก่อน อันนี้สาครกับในเมืองพูดได้เป็นแนว เล็กตัวตัวสุสาคร และตัวในขวามันกับพระ คือครับคือครับผมด้วยนะครับ แล้วสอนมา อย่าไว้ใจมนุษย์ เป็นยอดดี ครับผมมือจากก่อนนะครับ
ฐานที่สี่ การเรียนรู้การสืบค้นข้อมูลจาก Google และการอ่านอิสระ ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้วิธีการสืบค้นข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากอินเทอร์เน็ต หรือ Google เพื่อช่วยให้เราเข้าถึงความรู้และข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่าน สาม วิธีดังนี้ หนึ่ง จากการพิมพ์ค้นหาในช่องค้นหา สอง จากการพูดผ่านไมค์เพื่อค้นหา สาม การเพิ่มรูปภาพเพื่อค้นหาข้อมูล
ว่าหนูจะดูหนังย้อนหลังผาแดงนางไอย้อนหลังหนูก็จะบอก มันก็จะขึ้นอ่ะสมมติว่าหนูแตะรูปไม้แล้วหนูก็บอกว่า สมมติดูละครเนาะก็จะบอกว่าผาแดงนางไอย้อนหลัง ขาแดงนางไอ่ย้อนหลัง เห็นปะค่ะ หนูพูดขาแดงนางไอ่ย้อนหลัง อันนี้คือละคร อ่ามาเบิ่ง เขาจะพิมพ์เขากดเข้าไปค้นหาปุ๊บ อันนี้คือวิธีการพิมพ์นะคะ มันจะขึ้นแผ่นคีย์บอร์ดขึ้นมาให้เขาพิมพ์ นี่ของแท้บ่บาทที่นี่เอา หวยวันที่สิบหกสิงหาออกอะไรคะแต่จะที่ได้ไปรับกันตัว เห็นบ่ค่ะ หาหวยได้บ่ ได้เลย ตรวจหวยนะคะ สามารถดูได้เลยเข้ามาต้องไปเสียเงิน บ้านหายใจเยอะ
หลังจากเสร็จกิจกรรมทั้ง สี่ ฐาน จะมีกิจกรรมสรุปความรู้ โดยให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีส่วนร่วม มีตัวแทนจากแต่ละกลุ่มออกมาแสดงทักษะที่ได้เรียนรู้จากฐานกิจกรรม
หนีหายเห็นหนีหีบหนีหนีไปมากมายเห็นหีบหายหลายหีบหีบนี้เลยค่ะ
มีกิจกรรมการแข่งทักษะการอ่าน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีการตื่นตัวกับเนื้อหาบทเรียนจากฐานการอ่านทั้ง สี่ ฐาน ซึ่งมีการคัดเลือกตัวแทนแต่ละกลุ่มเข้าร่วมการแข่งขันการอ่านเร็ว และการอ่านบทร้อยกรอง พร้อมมอบรางวัลแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน สอง กิจกรรมการอ่านจากบทเพลง โดยวงดนตรี สกร เพื่อประชาชน
ตัวแทนจากโครงการอ่านดีมีความสุขระยะที่สองขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ